พรีเมียร์ลีกสัปดาห์ที่ สิบ ประจำช่องโค้ชแต๊กแจกแต้มนะครับผมฤดูกาล สองพันยี่สิบหกทับยี่สิบเจ็ด ครับผม นอตติงแฮมฟอเรสต์ปะทะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของโค้ชแต๊กครับ
พี่โดครับแสดงความเสียใจกับพี่โจต้าด้วยนะครับ
อ่าโอเคน้อง โอ้ยมันเร็วเกินไปทำใจไม่ได้เลย
ไอ้เมสซี่อย่าขับรถเร็วนะคะ
เออไอ้ไอ้นั่งสำล้อตัวไม่ค่อยขับเองดอก
โอ้ค่ะสบายใจค่ะ ส่วนไอ้นั่งรถสายต่อ <laughs> รถบัสมู่ไหนบ่ขับเองแม่มันละ <laughs> อันตรายเนาะครับจานเนาะโอเคค่อยๆเดินทางอย่าพากันแสดงหลายสูหนะครับผม
อันไอเมสซี่ครับรถสปอร์ตหลายๆคันขายผมซะครับเออไปบอกพี่โดเลยไม่ต้องมาบอกผม <laughs> โอ้พี่โดบอกพี่โดอยู่อยู่บอกครับ อยู่ข้างหน้านู่น
โอเคครับผม
นอตติงแฮมฟอเรสต์มาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ <laughs> นี่คือโฉมหน้านักเตะของเพิ่นนะครับ <laughs> มาในสูทสีแดงนะครับนี่ นะครับจับตาให้ดีเบอร์ ยี่สิบเจ็ด นะครับส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็โค้ชแต๊กกับ สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง คือเก่าเหมือนเดิมนะฮะแต่ว่ารอบนี้นะครับมีไบอินดี้นะครับเป็นมือประตูนี่เหมือนจะทรงสำรองลงมานะครับคูนาเป็นพี่โดและเลโอเนลเมสซี่ครับผม เอาโค้ชแต๊กครับไปยังก็บ่ถอดเสื้อหนังครับโอ้มาสายครับขี่มอเตอร์ไซค์มาเออใส่แมนสุดนี่คุ้มรถอ๋อครับผม
เฮ้ยเสียดายเด้อว่าจะขึ้นน้ำก่อนยังน้อยนะก็ได้ เอ้าภาพชาติตัดไปอีกต่างหาก
อืม
ประตูนี้เพื่อเดียโก้โจต้าไอ้น้องขอให้โชคดีนะเฮ้ย คือปล่อยพี่โดห่างขาสัตว์คักแท้ เป็นไหน
ขาดเคิง
อย่า เพื่อน้องโจต้านะครับลูกนี้ มอบให้น้องครับคิดถึงมากมายก่ายกองโชคดีน้องโจต้าน้องรัก
ปัดออกหน้าตาเฉยเลย ส่งมาครับส่งมาเร็วๆเอาเอาเล่นสั้นบ่เอาโอเคเอาเอาตัดไปแล้วภาพตัดไปแล้วโอ้ ยไม่ผ่านอีกแล้วโอ้ยภาคกับท่านเกือบแล้วเมื่อกี้
ว่าผ่านผมไปง่ายๆหรอกนะ
เดี๋ยวเอาไหมเอาไหมครับเดี๋ยวผมสิปั่นโค้งๆใส่หัวเลยครับไอ้โอเคโอเค จอป่านี่ เอ้ยสะกิดออกไปนิดเดียว
ไม่ผ่านครับถึงหัวเข่านะครับไม่ได้ถึงมือครับอาจารย์
เรียบร้อยครับโค้งแน่งๆครับ <laughs> เสมอแล้วเว้ยไอ้มาแล้วหนึ่งนับหนึ่งเสมอแล้วเป็นไงแล้ว <laughs> มา โค้ กเน่งๆครับ <laughs> ปาด มาซาโลโดนตายมาเนี่ยกูลากเสียงเกือบหายใจว่าท่าน <laughs> เสมอครับสะใจครับ
And the game restarts with the stiff white. Hernandez. This has to be. Could be now.
ผมบอกแล้วว่าผมนี่แหละทีเด็ดครับสองลูกแล้วครับขึ้นนำแล้วครับสองหนึ่งครับอ้าวสัตว์ ทีเด็ดเลยวะน้องโอ้ยนำเลยบ่มึงเบิ่งไว้มูเขาเล่นแบบไหนนะเบิ่งไว้เป็นเบิ่งไว้แหกตาเบิ่งไว้ว่าเขาเล่นแบบไหน <laughs> นี่สองหนึ่งว้ายสัตว์ไอ้โอ้ยนำแล้ววะ <laughs> ทีเด็ดผมทีเด็ดครับนี่เป็นไง นี่สองหนึ่งสบายสบายชิวๆ
Ball gets running again.
โค้ชแต่กับแมนยูอยู่บ่ได้หรอกครับต้องเปลี่ยนครับเปลี่ยนครับเปลี่ยนด่วนแล้วครับ <laughs> มาครับออกมาครับไปเปลี่ยนกันซะครับเอ้ยมาเดี๋ยวตัวจริงจะโชว์ให้ดูเฮ้ย
Delivered into the box. And there's the whistle, and that's it.
กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาครึ่ง แรกครับผม
All the players we're watching today, would you agree that
รักษามาตรฐานเอาไว้เราอย่าพลาดนะสองหนึ่งแล้วอ่าครับผม <laughs> รับทราบครับ
เฮ้ยใบอินดี้มีโอกาสระยะพลาดไหมล่ะน้องอะครับผม <laughs> ถึงไปสองแล้วเนี่ยนะมันดีได้ลงอีกว่ามาดิโบลูคือกันครับ <laughs> เอออ้าวรักษามาตรฐานเอาไว้นำสองหนึ่งโอเคไหมครับโค้ชครับผม
Second half is underway. Options available in the middle. They could still do something here. Can he finish?
เฮ้ยถ้าสามนะ
เฮ้ย กันแม่นสามนี่คือกูปิดกล้องเลยเนี่ยอุตส่าห์ใส่เสื้อหนังมาคุมทีมเนี่ย
And into the box it goes.
จุดโทษจานจุดโทษยังไงมาเป่าที่ตัวไงเฮ้ยยังไงเนี่ยจานโอ้ยดูเวอาไหนดูสิจานดูเนี่ยนั่นน่ะยังไงยังไงแล้วมันจุดโทษยังไงมันคืออย่างกับจานบอรู้ละเออเป่าแล้วอ้าวงงเลยครับอ้าวผมไม่สนแล้วนะผมห่างขาแล้วนะจะซัดแล้วนะเอาแล้วนะเอาแล้วนะเอาแล้วนะโอ้โห ใบอินดี้เอาอยู่ครับโอ้โห โอ้ยเสียดายโอกาสจะเสมอ เฮ้ยงุนงิดงุนงิดง่ามเท้า
Sancho. Just needs the composure now.
ถ้าส่งผมลงมาตั้งแต่ครึ่งแรกไม่ได้มาวิ่งไล่ตามเขาแบบนี้หรอกอ้ายจ้าคนนะครับเสมอแล้วครับโอ้ยทีเด็ดครับนี่ปูนซีเมนต์ โอ้ยนี่ว้ายเสมอแล้วเว้ยน้อง
Well, what a game this is. two two. Still could be something happening here.
โอ้ยโอกาสขึ้นนำ <laughs> ยี่สิบเอ็ดออกสิบสามเข้าครับ
โอ้ยเสียดายลูกนี้โอ้ยจ่อขนาดนี้ อุ้ยไม่น่าเลย
โอ้ยโอ้ยพากไม่ทันโอ้ยเข้าข้าง เออยี่สิบเจ็ดออกยี่สิบเข้าอ๋อมึงจะตัดต่อไหมกูพากเลยหรือไงมันเร็วโพดพากบ่ทัน
If they score from this, they'll surely win the game.
จุดโทษแมนยู
บอลมาตั้งตรงนี้จ้ามันจุดโทษแบงค์เพียงนาทีที่เก้าสิบเอ็ดแล้วครับเหลือสี่นาทีก็สิหมดเวลาแล้วมันเป่าจุดโทษแบงค์นะผมเป็นอย่างมีครับจ้า เบียร์นั่นเด้มึงกลางหัวหาแม่หนังมือจานผมไม่เปียดครับโอ้โห
มันชัดเจนอยู่แล้ว
โอ้ยลุ่นโอ้ยลุ่น ลุ่นครับถ้าลูกนี้เข่าก็คือสนาเลยพี่โดดซาดเปียงเรียบร้อยครับผมว้ายบอลไปจอโจต้า
บอลไปโจต้าอีกลูกหนึ่งครับก่อนนะครับผมมอบลูกนี้กับโจต้าอีกทีนะครับชัยชนะครั้งนี้ บอลไปโจต้า โอ้โห ภาคจนขางบ้านมันตกใจครับ เอ้ยบอลไปโจต้าครับนี่ นี่เป็นไหน โจต้าน้องลูกนี้มอบไปน้อง แล้วเจอกันใหม่น้อง see you again <laughs> next time next week next month next หยังก็ว่ากันไป โอ้ยพี่โดครับ สามสองพลิกมาแล้ว
<laughs>
สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับเลขนับศพทหารสู้ต่อไป
ลูกนี้ตีตะบอลมาหอไปอีนี่ปัดได้โอ้ยมันปัดได้ยังไง โอ้ยกรรมการปรวินหมดเวลาแมนยูเฉือนชนะสามสองครับผมโอ้โห โคตรเดือด
สุดยอดเลยไปนี่เงาอยู่ได้ไงวะเนี่ย
พี่โดสุดยอดเลยครับโอ้โห ชนะสามสอง
เฮ้ย เฮ้ยครับ see you again นะโจต้าแล้วเจอกันคิดถึงน้อง โอ้ยเสียใจ ไม่น่าเลยมึงจะขับแม่งกูก็ขับเหมือนกันแต่กูไม่ขับเร็ว เพราะว่า เฮ้ยกูใจไม่ถึง มึงใจถึง
พี่โดไม่ยังที่กาวบอกค่ะ
นายจะอยู่ในใจเราเสมอ
บ่น่าเลยนอนนางสำรองก็เฮาแล้วก็แล้วนะเพื่อนแม่น
ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะพี่โดค่ะ
ไม่ว่านายจะอยู่ที่ไหนนายน้องนายจะอยู่ในใจพี่เสมอโจต้าพี่คิดถึงเองเหลือเกินโชคดีไอ้น้องรัก
โอ้ แต่ก็ผมมูรู้ว่าจะถามแม่งไหนครับบอกมาโลดครับคน
นายจะอยู่ในใจของช่องโค้ชแท็กตลอดไปโจต้าคิดถึงนายครับ
อย่าดึงด่าไว้แล้วก็
เอออย่าให้ครับกูสิให้น้ำครับ <laughs> ครับผมขอให้นายโชคดีนะโจต้าแล้วเจอกันใหม่ครับอืม